ห้าสี่ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะเด็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนนท์ครับ
ผมโจครับ
จากจาก
จาก
จากอะไรได้ไหมเราสามารถ
เอบี Group
จาก เอ บี Group
อืมรู้สึกวันนี้วันนี้เราทั้งสองคนมีอะไรมาแนะนำแฟนๆคะ
ก็เพลงใหม่ของเราสองคนนั่นเอ่งชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ก็ ใช ชื่อเพลงว่าเป็นแฟนกันหน่อยดีครับ
ใช่แล้ว
ถามเขานะ
ถามคนข้างๆเอ๊หยอดหยอดด้วยหยอดด้วย
เอ้ยเนี่ยนะ
อะไรมันเป็นยังไงนะเพลงนี้มันแบบเกิดแรงบันดาลใจมาจากไหนมันเริ่มต้นจากไหนบ้าง
ครับก็จริงๆมันมาจากเอ่อความคิดของพี่อาร์ตก่อนครับที่เหมือนดูซีรีส์พวกเราแล้วซองมินดินเหนียวใช่ไหมมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าต่างคนต่างมีความชอบกันคลิกกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแบบทำไมไม่ยอมเป็นแฟนสักทีอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเกิดเป็นเพลงที่ชื่อว่าเป็นแฟนกันหน่อยดีครับมันก็จะมีแบบมีความ
ครับ
moment คล้ายๆกันที่ต่างคนต่างชอบพอกันรู้อยู่แล้วว่าต่างคนต่างแบบว่าต้องการกันอะไรเงี้ยแต่ว่า
คอยแกล้ง
เออคอยแกล้งคอยอะไรกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
คอยหยอดคอยต๊อกคอยจีบอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่
อืม
สุด
ไม่ได้เป็นแฟนสักที
อ่า
ใช่ก็เลยแบบกันว่านั้นทำไมเราไม่เป็นแฟนกันอะอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
อ่า อันนี้คือแบบเอาบรรยากาศในกองเอาพล็อตเรื่องเอาทุกอย่างมารวมกัน
ใช่ครับใช่
เหมือนคล้ายๆแบบว่าเป็น
อ่า
universe เดียวกันไง
อืมอะไร
ความหมาย
ใช่
อย่างตอนในกองเราเป็นบางอย่าง
ในกองถ่ายเอ็มวีใช่ไหมครับหรือว่า
กอง เอ็ม วี ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็
ก็ง่วงครับผม
<laughs> ก็ต้องก็ต้องบอกว่าโอ้โหต้องต้องต้องเล่าไกลว่าที่ที่ง่วงเพราะมีเหตุผลนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่นอนดึกและขี้เกียจหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับเพราะว่า
อ่ะ
ลองย้อนกลับไป
ต้องย้อนกลับไปเพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างจะเร่งรีบนิดนึง
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นิดนึงเพราะว่าช่วงนั้นเรากำลังเอ่อมีซีรีส์ on อยู่ซอมบี้เนี่ย on อยู่ใช่ไหมแล้วพี่อาร์ตบอกว่าเอ้ยเรามาทำเพลงไหม
ครับ อืม
ช่วงที่กำลัง on อยู่เลยอะไรเงี้ยก็บอกว่าช่วงนั้นปลายเดือนมกราเรารู้แล้วว่าเรามีเพลงพี่อาร์ตส่งเพลงมาให้ฟังช่วงวันที่แปดวันที่เก้าไปอัดเพลงใช่ไหมครับเราก็ยังเข้าใจว่าร้องเพลงอย่างเดียว
แค่ร้องเพลงอย่างเดียวนะ
เราเข้าใจแค่นั้นรู้แค่นั้นเลย
สักพักพออัดไปอัดมาโจ๊กนนท์มีท่าเต้นนะอ้าวเหรอครับ
<laughs> ซึ่งอีกแค่สามวันเท่านั้น
สองวันจะถ่ายเอ็ม วีแล้ว
เราจะถ่ายวีแล้วแล้วอยู่ดีบอกว่าพี่เอาท่าเต้นด้วยนะอะไรเงี้ยว่า
ซึ่งจริงเราสองคนก็ตามหลักความเป็นจริงคือไม่ค่อยถนัดเอ้ยไม่ค่อยสนิทกับร่างกายตัวเองเท่าไหร่
อืมอืม ไม่ว่าสนิทกับร่างกายเพราะว่า
ก็ต้อง
เราเราเคยเต้นแหละแต่ด้วยความที่เราห่างหายกัน
ใช่ ล้างเวทีไปนานเนาะ
ล้างมันสองสามปีนะที่แบบเราไม่ได้เต้นแบบจริงจังนะครับ
ก็เลยกดดัน
กดดันอยู่เพราะว่ากดดันแหละสามวันนี้
แต่คือเราสองคนตั้งใจมากๆเพราะว่าทั้งสามวันนี้เราซ้อมตั้งแต่เช้ายันดึกเลยครับตั้งแต่เช้ายันสี่ห้าทุ่มอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ห้าทุ่มใช่
ซึ่งวันก่อนวันถ่ายเอ็มวี
ก่อนวันถ่ายวี
หนึ่งวันเราเลิกห้าทุ่มซึ่งเขานัดกองถ่ายหกโมงเช้าเราก็ต้องตื่นตีสี่ได้นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็มาแต่งหน้าตอนตีห้าก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ลืมตาไม่ขึ้นตอนเช้า
ใช่ มัน มันแบบว่า มันแบบว่ามันมันทุกอย่างมันยุ่งวุ่นวายหมด
ใช่
แต่ว่าเราก็เชื่อว่ามันออกมาดีอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกพวกเราทุกคนตั้งใจทั้งสามวันมันคือเราเรามัวแต่แบบฟังเพลงนี้เต้นเพลงนี้อะไรเงี้ยเลยมั่นใจว่ามันจะต้องออกมาดีแน่นอนแม้เราจะง่วงก็ตาม
ครับ
เออแต่ผลอะผลความตั้งใจงอกงาม
ก็ครับเรา
ดู เอ็ม วีแล้วพอใจไหมอ่ะ
พอใจ
โจ๊กพอใจไหม
พอใจพอใจตามคือ ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่ได้แค่เราสองคนเพราะอ่ะผมรู้ตัวเองว่าผมกับพี่นนท์อะตั้งใจอยู่แล้วอันนี้ รู้ตัวอยู่แล้วปล่อยผ่านไม่ได้แต่ว่า
ครับ
นอกเหนือจากเราสองคนยังมีเบื้องหลัง พ่วงกับโปรดิวเซอร์ทีมเสียงทีม
ใช่
sound ทีมกล้องซึ่ง คนเหล่านี้เนี่ยเขาทำงานเป็นมืออาชีพมากๆซึ่งเขาก็ช่วยคอยหนุนคอย boost พวกเราตอนถ่าย
ใช่
เอ็ม วี ด้วยก็ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่โชคดีที่ ทุกอย่างมันค่อนข้างลงตัวไปหมด ซึ่ง ก็เลยทำให้ เอ็ม วี ออกมา ผมรู้สึก ภูมิใจแล้วก็พอใจครับผม
ใช่แล้วเราเราชอบเราชอบแบบว่าชุดในในการถ่ายวีแต่ละชุดมากเพราะว่าพี่ทีมพ็อปเขาก็จะแบบมีลูกเล่นอะไรต่างๆแบบว่ามีกิมมิคแบบว่าใส่ตรงนั้นตรงนี้อ c เซสซอรี่บางอย่างที่แต่ละชุดมันไม่ไม่เหมือนกันเลยแล้วเราก็ไม่ใช้อ c เซสซอรี่ที่มันซ้ำกันเลยอะไรเงี้ย
ประมาณ
มันก็แบบสิบชุด
เปลี่ยนชุดกันฉ่ำ
ฉ่ำมาก
เออ
เก้าถึงสิบชุดได้ครับ
เก้าถึงสิบชุดอะไรเงี้ยทั้งวันเลยตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นเราใช้คุ้มมาก
ใช่ซึ่ง
เปลี่ยนทุกชั่วโมง ได้คือคืออยากจะถ่ายรูปบางชุดใช่ไหมครับไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลาให้ถ่ายจริงเพราะว่าทีมกล้องทีมอะไรที่เขาเซตไปหมดแล้วนะบอกว่าเปลี่ยนชุดกันหรือยังอะไรเงี้ยลงมาหรือยังเราก็แบบแต่ชุดเนี้ยผมชอบมากที่ผมผมอยากไปถ่ายมากแต่แบบไม่ทันแล้วอ่ะเราต้องเปลี่ยนแล้วนะฮะการว่าหลายชุดก็พลาดการถ่ายรูปของเราไปเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า เอ็ม วี ของเราอะจุดเด่นของเราจุดหนึ่งก็คือ
อืม
มีหลาย mood and tone
เยอะมาก
มีหลายฉากหลาย story ซึ่งไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ แต่ละอย่างที่ สไตลิสต์จัดมาให้แล้วก็ทีมฉากสถานที่อะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันเข้ากับ
ครับ
เอ็ม วี หมดเลย น่ารักมากๆอยากให้ทุกคนได้ไปดู
อืม ใช่ครับ
ครับผม
ถ้าให้เล่าแบบเราเราชอบที่ไหนสุดอะ
ซีนที่ ชอบชอบไหนไม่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 บอกแล้วนะเราบอกตัวเองก่อน
เออ
ผมชอบ
ชอบหมดเลยดิแค่นี้
จริงๆมันก็ชอบหลายซีนแต่ถ้าเลือกซีนที่ชอบที่สุดน่าจะเป็น อันที่เป็นอยู่ในห้องกระจก
หมุนรอบหมุน
แล้วเรานั่งนั่งอยู่บนเขาเรียกว่า เหมือนเป็นเป็นที่โต๊ะเออเหมือนเป็นโต๊ะจีนผมไม่รู้อธิบายไงมันเป็นกลมๆนะครับแล้วมันก็สามารถแบบหมุนได้อะไรเงี้ย
โต๊ะจีน อ่า
แล้วแบบซีนนี้ก็จะแบบต่างคนต่างหมุนไปเรื่อยแล้วก็ร้องเพลงผัดกันร้องหันมาหากล้องเนี่ยเล่นกับกล้องผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่ผมไม่เคยมานั่งอะไรอย่างนี้แล้วมานั่งร้องเพลงมองกล้อง
อ่า ไม่เคยเจอนะ
มันก็จะหมุนมาแล้วมันก็อ่าเราก็ต้องหันมาตรงจังหวะแล้วก็ปากก็ต้องเป๊ะอะไรเงี้ย
มันต้องซีนนี้มันคือต้องเป๊ะมากๆใช่
ใช้ความสามารถ มากๆเพราะว่าถ้าเราพลาดมันก็จะ มันก็จะแบบหลุดไปเลยก็ต้องเริ่มใหม่เพราะว่าบางทีแบบมันไม่มันไม่
ใช่
continue มันไม่ต่อเนื่องมันก็เขาไม่อยากใช้ใช่
ซีนนี้น่าจะยาวสุดแล้วเนอะ ที่แบบใช้เวลาในการถ่ายทั้งหมดแต่จริงๆคือ เราสองคนก็ชอบทุกซีนแหละครับแต่ว่าแค่
เอาไม่ไม่เลือกมันสักซีนหนึ่งหรอว่าผมก็เลือกแล้วคุณก็เลือกป่ะ
ซีนเดียวมันซีนนี้เหมือนกัน
อ๋อก๊อปหรือเปล่า
ไม่กอล์ฟ
ก๊อปปี้เพจหรือเปล่า
เออ
เออ อ่า
แต่แต่ชอบเขาในซีนไหนที่สุดอ่ะ
ชอบเขา
เอออ่ะคุณหน่อยชอบชอบซีนไหน
ซีนซีนซีนมีมีน้อยชิ้นหรือเปล่า
ผม เฮ้ย
เฮ้ย
มีรอยชิ้นด้วย
มีครับมีครับ
ตายแล้ว
ก็นั่นแหละแต่
อ่ะเข้าไหนคะ
เอ่อของผมชอบเขาฉากที่เป่าเทียนวันเกิดครับเพราะว่า
โอ
ผมได้หอมแก้มเขา
้
นั่นไหม
นั่นแหละ
ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยเขาแย่งผมเป่าเทียนนะ
เออ
ผมแกล้งเขาไง
นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี
อ่ะแล้วเราชอบชอบ
ครับ
ของผมนะครับก็
ร้อยชิ้น
ไม่ <laughs> ไม่ใช่น้อยชิ้นไม่ใช่น้อยชิ้น ถ้าให้เลือก ซีนที่กินผัก
ทำไมครับทำไม
ที่แบบว่าแกล้งแกล้งเขาซีนนั้นมันรู้สึกว่าตลกดีว่าเราได้ <laughs> เราแบบสนุกในการที่แบบได้แกล้งอะไรเงี้ยเราเอาผักไปใกล้ๆเขาเขาจะแบบไม่เอาไม่อยากกินไม่อยากยุ่งเนี่ยไม่ได้แบบตลกดี
นาซีผมกลัวผักกลัวผักไม่ชอบกินผัก
วิ่งหนีกันวนไปเรื่อยใช่ รู้สึกว่าชอบซีนนั้นตลกดี
ครับ
แล้วเรามีความใส่ใจดีของเราเข้าไป ในเพลงในตอนถ่ายทำหรือในแบบช่วงต่าง
ส่วนใหญ่ไอเดียเราจะเสนอเป็นเรื่องแบบเวลาเราร้องใช่ไหมมันก็จะมีท่า movement บางอย่างที่มันไม่ใช่ท่าเต้นก่อนที่จะเป็นท่อนเต้นเนี่ยเราก็แบบ
อ่าใช่ใช่
จะจะพยายามเอ่อออกแบบให้แบบมันมันค่อนข้างที่จะเข้ากับเนื้อเพลงสุดอะไรเงี้ยก็พยายามถามว่าเออถ้าทำแบบนี้แบบนี้มันโอเคไหมอะไรเงี้ยก็ลองพยายามถามเอ่อ
ครับ อืม
เอ่อพี่ก๊อฟทำพยายามถามพี่ช่างกล้องทุกคนว่าเอ้ยถ้าผมทำประมาณเนี้ยมันมันจะบังหน้าไหมหรือว่ามันจะทำให้เงาฝั่งนี้มันแสงมันมามันมันโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ยเราก็พยายามคิดอยู่ตลอดว่าท่านี้มือแบบนี้
อืม
ท่อนนี้มือแบบนั้นอะไรเงี้ยพยายามใส่อะไรพวกนี้มากกว่าเพราะถ้าเราไปเปลี่ยนอะไรที่มันไปแบบ เขาวาง
ๆเออ
เอ่อ storyboard ไปแล้วอะไรเงี้ยเรากลัวแบบมันจะแบบเอ้ยรบกวนการทำงานหรือเปล่าเนี่ย
ทุกอย่างก็ออกมาได้ดี
แน่นอนดีแน่นอน
ครับ
แล้วแฟนๆเนาะเขาได้ดูคอมคอมเมนต์รัว
มีแต่คนมีแต่คนชมว่าน่ารักมาก
ใช่
ใครน่ารักไหม
มีแต่คนชมว่าน่ารัก ผมเลยแล้ว
เออ
ผมยอมครับ
อ๋อโอเค
อะไร
ยอมเลย
ก็ผลตอบรับดีครับเอ่อ หลายคนก็มีความชอบที่แตกต่างกันบางคนก็ชอบ ชอบ ชอบความน่ารักชอบความที่แบบว่า เอ็ม วี มีหลาย mood and tone ชอบ ชอบความหมายของเพลงชอบจังหวะของเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนก็แตกต่างแตกต่างกันออกไป
คือตอนนี้หาคนที่พยายามชอบท่าเต้นอยู่เพราะแต่ละคนที่มาดูก็คือพอเต้นให้ผมเต้นกับผมนะผมสอนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเต้นไม่เป็นเต้นไม่เป็นอะไรเงี้ย
ครับ มันเต้นยากมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้ยากนะ
ซึ่งแบบว่าเราอยากให้เต้นมากเลยจริงๆมันไม่ยากเลยอะไรเงี้ยอยากอยากบอกทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ผมบอกแล้วท่าไม่ยากถ้าทุกคนแบบว่า มองดีๆอ่ะมันง่ายมากง่ายมากอยากให้ชวนมาเต้นกันเยอะๆครับ
แอบกระซิบว่าเพลงของเรามี Dance Challenge ด้วย
ใช่
ต้องไปดูที่ไหน
ถ้าเต้น ต้องไปดูที่อันนี้ผมขายนะ
ได้เลย
ก็นะครับผมสามารถไปดู เอ็ม วี ก่อนแล้วกัน ตอนนี้มี Official เอ็ม วี แล้ว ซึ่งสามารถดูได้ทาง YouTube เอ พี Group ครับ ส่วนเพลงก็สามารถฟังได้ที่ Music เอ่อแพลตฟอร์มทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple Music j o o x Spotify นั่นแหละครับ
ครับ
ไปฟังกันได้หมดเลย
อยากที่
เป็นแฟนกันหน่อยดีครับ
พูดไม่ทัน
เป็นแฟนกันหน่อยดี
<laughs> ครับผม
ภาษาอังกฤษก็ Would you please be my boyfriend ครับ
บอร์ดเฟรน
เขาบอกว่า challenge ประมาณไหนคะทำให้ดูได้ไหมคะ
ได้ครับ
เฮ้ยต้องยังไง
เราเราสามารถเอาไมค์ลงก่อนได้ไหมครับ
ได้ได้เอาวางไว้ที่โต๊ะ
เราไว้ที่โต๊ะก่อน ไม่เดี๋ยวต้องยืน
ต้องเปิดเพลงเลยไหมข้างในเลย
เดี๋ยวต้องยืน
ขึ้นก่อน
<laughs>
ได้ได้ผมไม่อยู่ ไม่จะเห็นนะไม่อยู่
ที่เปิดเพลง
ทั้งสองเต้นเลยนะ
เรา
อ่าลองซ้อมกันก่อน
ลอง
ซ้อมก่อน แกะท่าบอกว่าสบายสบายค่อยๆแกะไปรับรองได้แน่นอน
ใช่ อ่าเดี๋ยวไม่ต้องสนใจท่อนล่าง
ไม่ยากเลย
อ่า
นะแค่ทิ้งตัว
อ่า
พยายาม
นี่ซ้อมไม่ซ้อมให้ดู
มีสองซ้อมไหมสอง
อ๋อ
พี่อ่านไปแล้ว
หรือว่าอาจจะแล้ว
พี่ก่อนแล้วได้
พี่อ่านแล้วเหมือนกัน ให้อีกรอบนึงเดี๋ยวพี่ไปไปตัดไปเลยเผื่อว่าท่อนนี้มันท่าไม่สวย
เอออ่ะแบบ
ถ้าสุดท้ายพี่ถ้าถ้าใครไม่ทันก็รอหน่อยดิจบ
เป็น signature
รอจิ้มอย่างเดียวรอจิ้มแก้มอย่างเดียว
ถ้าถ้าถ้าตรงนี้ไม่ทันก็มั่วๆก่อนแล้วหน่อยดิรอท้ายมาถือถือถือว่าถูกต้อง
ว่าต้องจบท่านี้เท่านั้น
ถือว่าถูกต้อง
เออ
เป็น signature
อ่ะนั่งใหม่ นั่งใหม่
ผมก็ไม่แน่ใจว่าอื่น เดิมนะครับ
นั่งใหม่นั่งใหม่เลือกใหม่
อ่ะเรามาต่อครับ <laughs> กลับมาที่เดิม
กลับมาสู่จุดเดิม
เขาสอนที่ในต่างต้องแบบว่า
ครับผม
เนี่ยสอนได้อ่านเพลงเป็น
โอ้
โอ้
ครับ
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าให้กำลังใจคนข้างๆแบบมาก
เพราะว่าจริงๆคนเนี้ยไม่ไม่น่าห่วงพี่นนท์ไม่น่าห่วง
ๆจริงเรามันเก่งอยู่แล้ว
เออ
ไม่พูดละ
<laughs>
อ่าคือจริงๆคือผมอ่ะ เป็นคนที่ ไม่เคยแบบว่าเรียกไงดีเป็นครั้งแรกของผมที่ได้เข้าห้องอัด
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะเกรง
อืม
เพราะว่าผม เอาจริงผมตั้งใจมากๆมันส่งผลทำให้ผมแบบ ค่อนข้างที่จะกดดันคาดหวังว่า ผมกลัวว่ามันจะออกมาไม่ดีเสียงมันจะแบบ
มันแบบตั้งใจเกินไปกังวลเกินไป
ไม่ดีหรือเปล่าตั้งใจเกิน ใช่แต่ว่าพออัดไปอัดมามันก็มีพลาดบ้างได้บ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเหมือนผมรู้สึกว่าผมได้แบบ ทลายทลายกำแพงตัวเองออกมาละมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนเป็น เสียงเพลงที่ทุกคนได้ฟังในวันนี้ ครับผม
ใช่ก็ก็ต้องบอกว่าแบบเหมือนแบบจริงๆน้องโจก็คือร้องร้องได้อยู่แล้วร้องดีอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่า
ไม่มั่นใจ
พอพอไปถึงห้องอัดใช่ไหมครับมันไม่คุ้นชิน
มันช็อต
ทุกอย่างมันแบบบรรยากาศมันแบบ
ครับ
เออเราไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีไม่มีไมค์อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีอะไรมาครอบหูที่แบบว่า เราได้ยินเสียงตัวเองในหูเราเราข้างนอกก็คือมันเงียบไปหมด
เอางี้คือ ไม่เคยได้ยินเสียงตัวเองแบบชัดขนาดนี้มาก่อนผมก็เลยแบบอุ้ย
ชัดๆขนาดนี้อย่างเงี้ย
อะไรครับเนี่ย
แล้วกลายแล้วกลายว่าลืมไปเลยว่าตัวเองเสียงเป็นยังไงร้องเป็นยังไงก็ต้องคอยคอยบิ้วอะไรเงี้ย ซึ่งสุดท้ายก็รอดรอดมาได้อะไรเงี้ย
เอาอย่างเราต้องทำไงคะเวลาเราทำ
ก็พยายามพยายามเพราะว่าเวลาคนที่อยู่ข้างนอกห้องครับสามารถส่งเสียงให้เขาได้ยินได้หลังจากที่แบบอ่าร้องเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
คอยเป็นไกด์ให้คำแนะน
เอ่อคอยพยายามแบบว่าโจ๊กลองคิดแบบนี้ลองพยายามเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้คิดแบบนี้อะไรเงี้ยมาแบบพยายามเปลี่ยนวิธีคิดในการร้องของเขาเนี่ยเพราะบางที เขาจะร้องเขาเรียกอะไรไม่ได้โปรเจกต์เสียงออกมาเยอะหรือไม่ได้อ้าปากเยอะนะก็บอกพยายามอ้าปากนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วพยายามแบบว่าไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบพี่ขอไม่บีบอะไรเงี้ยนิดเดียวอะไรเงี้ยก็นิดนิดหน่อยๆก็เข้าที่อะไรเงี้ย
ำครับ
ประมาณนั้น
คิดเยอะคิดเยอะคิดเยอะ
สิ่งที่เขาเออสิ่งที่เขาแนะนำมันทำให้เราแบบปลดล็อกไหม
ใช
คนลองครับมัน่ช่วยช่วยได้เยอะ เพราะว่าในห้องนั้นมีนอกจากพี่นนท์ก็มีอ่า
ที่โปรดิวเซอร์อีกคนหนึ่งพี่พี่
พี่โปรดิวเซอร์ก็ขอบคุณพี่โปรดิวเซอร์มากๆเหมือนกันแบบว่าเขาก็ช่วยผมมากๆคอย
พี่เขา
แนะนำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจนผม
พี่เขาไม่ปล่อยเลยนะไม่ปล่อยแบบไม่ปล่อยไม่ปล่อยสักท่อนเลยอย่างเงี้ยไม่รักไก่เลยเพราะว่าถ้าไม่ได้คือพี่บอกขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ใช่ละเอียดมากเลยยิบ ยกตัวอย่างคำว่าใจเนี่ยผมแบบบางทีคีย์แบบมันผมผมติดลูกทุ่งผมจะติดเอื้อนเยอะ
อ่า อ่า
แล้วก็มันเวลาผมร้องเพลงอะโดยพื้นฐานอะผมจะติดใช้เขาเขาเรียกว่าอะไรดีแบบยาวอะเสียงยาว
อ๋อมันจะไม่กระชับ
ไม่กระชับอืม
เวลาเวลาร้องมันจะยืดยืดหน่อยยืดยืดหน่อย
คือคำหนึ่งผมจะมีหลายโน้ตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเพลงป๊อปมันจะใช้ไม่ได้ มันจะต้องกระชับอะไร
บางทีแล้วยิ่งเป็นเพลงเร็วมันก็จะแบบว่าถ้าเราร้องยืดมันอาจจะฟังไม่สนุกมันอาจจะไม่กระชับอะไรเงี้ยมันจะมันจะไม่เข้าหูอะไรเงี้ย
มันก็จะ เข้าไม่ทันในท่อนต่อไปอะไร หลายอย่างผมอะกว่าจะปรับได้
ไม่หรอกเราก็เราก็ผ่านไปแล้วไงเป็นประสบการณ์เราก็ทำได้อะไรเงี้ย
ลงตัว ใช่ใช่ ครับผม
ใช้หนึ่งวันเต็มเลยค่ะ
ต้องบอกว่าสองวัน
สองวันครับสองวัน
<laughs> ต้องบอกว่าสองวัน
หนึ่งวันครึ่งหนึ่งวันครึ่ง
เหมือนแบบว่าตอนแรกมันเหมือนจะโอเคแล้วแหละแต่แบบพอกลับไปฟังอีกทีเอ้ย
มันจะมีบางจุดที่ยังแบบ
มันยังมันยังบางจุดที่มันต้องแก้นะอะไรเงี้ยเราก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาให้น้องร้องอีกทีหนึ่งเนี่ยซึ่ง
ต้องแก้
ก็ออกมาดีอย่างที่ทุกคนได้ฟัง
ก็พอมาอยู่ในห้องอัดวันที่สองบางบางที มันก็ได้แก้ในจุดที่แบบ อาจจะมันอาจจะดีอยู่แล้วแต่ว่าพอมาวันที่สองมันก็อาจจะดีกว่าเดิมได้อีกอะไร
เหมือนเหมือนบาง
ร้องแล้วมั่นใจขึ้น
ใช่
ใช่
เหมือนเหมือนจริงๆท่อนฮุกมันต้องร้องคล้ายๆกันแบบโน้ตเดียวกันอย่างเงี้ยแต่ว่า น้องอาจจะร้องแบบว่า วิธีการขึ้นโน้ตเนี้ยมันมันไม่เหมือนกับที่เราร้องมามันก็จะแบบว่า เอ๊ะมันมันดูเหมือนแบบไม่ใช่เพลงเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยเปลี่ยนให้มันแบบว่าเหมือนกันอะไรเงี้ย ประมาณนั้น
เสียงเวลาทับลายมัน
ใช่เวลาเรามารวมกันมันจะต้องแบบว่า
คล้ายๆกัน คีย์มันต้องตรงกัน
มันจะต้องตรงๆกันเลย
นะ
เป็นไงบ้างพอได้แบบเฮ้ยมีงานเพลงมาคู่กันแล้วมันดีใจมาก
ดีใจมากดีใจมากคือผมส่วนตัวผมคนชอบชอบอะไรที่แบบเกี่ยวกับเพลงอยู่แล้วนะครับก็พอได้รู้ว่ามีโปรเจกต์ที่ทำเพลงก็ดีใจมากยินดีมากที่แบบพี่อาร์ตเออลงทุนให้อะไรเงี้ยก็
ดีใจ
ขอบคุณพี่อาร์ตมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่แบบเออกลับมาวกกลับมาแบบเรื่องเพลงอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่เคยคิดว่าพี่อาร์ตจะกลับมาเรื่องเพลงแล้วอะไรเงี้ย
แต่คือความตั้งใจแรกที่เราเข้ามาเนื้อคืออยากทำเพลง
จริงๆก็ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกผมเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบมาเป็นวงการแบบอยู่ในวงการเอ่อนักแสดงอะไรเงี้ยแต่พอมันมีวงการนักแสดงมันแบบพุ่งเข้ามาหาเราก่อนเราก็เลือกที่จะคว้าโอกาสนั้นก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงก็มีบ้างครับเมื่อก่อนนี้ก็มีบ้างแต่ว่าก็จะปะปลาย เป็นแบบเพลงประกอบเอ่อภาพยนตร์สั้นบ้างอะไรก็เออแล้วก็เพลงประกอบซีรีส์นิดๆหน่อยๆบ้างเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำจริงจังเนี่ยเพื่อแบบออกเป็นซิงเกิลที่มันไม่เกี่ยวกับซีรีส์เลยหรืออะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกที่เป็นซิงเกิลเดี่ยว
ส่วนผมกับพี่นนท์ไม่เหมือนกันเลยเพราะว่า ผมอยากเป็นนักแสดงแต่ว่าไม่ชอบ การ ที่ตัวเองจะต้องมาร้องเพลง เพราะว่า
เอ้า
ไม่มั่นใจ
สลับกันเลยเหรอ
ไม่ไม่ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้น
ตอนนั้น
คือผมชอบการแสดงมากกว่ามากๆเลยตอนนั้นอยากเป็นนักแสดงมากอะไรเงี้ยซึ่งไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาร้องเพลงแต่ว่า
อืม
คือถ้าถามผมอะรู้สึกผมรู้สึกดีใจเพราะว่า พอเราเปิดใจแล้วอะเอ๊ะมันก็ไม่ได้แย่นี่หว่าเพราะว่า
อืม
แค่ณตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าผมอะอยู่ในกรอบมากกว่าไม่ยอมที่จะเปิดใจไม่มองที่จะมองโลกอะไรเงี้ยผมมาชอบฟังเพลงแต่ว่าไม่ชอบร้องเพลงเพราะว่า
อืม
ผมเป็นคนที่คิดเยอะแล้วก็ไม่มั่นใจมากกลัวตัวเองจะเสียงเพี้ยนกลัวคนดูจะแบบคนฟังจะไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้มาแบบ
อ๋อ
ลองทำจริงๆอะผมรู้สึกว่า เออตอนนี้ผมได้แบบ
ปลดล็อกบางอย่าง
ปลดล็อกบางอย่าง เราได้ทั้งการแสดงด้วยได้ทั้งร้องด้วยได้ทั้งเต้นด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อดีสำหรับตัวเราแล้วก็สำหรับคนอื่นด้วยที่จะได้ติดตามเราในอนาคตเลย
ใช่
พอมันเพลงขึ้นมามันรู้สึกสบายแต่ที่แบบเอออย่างน้อยมันก็มีคนที่แบบว่า
ใช่สบายใจ
สบายใจเพราะว่าถ้าเป็นคนเดียวบางทีเราก็จะแบบ อาจจะกดดันตื่นตื่นเต้นในบางสถานการณ์ที่แบบว่าเราอยู่คนเดียวนะตรงนี้มันมีแค่เรานะอะไรเงี้ยมันไม่มีใครที่จะสามารถช่วยอะไรเราได้เงี้ยแต่ถ้าสมมติอยู่ข้างบนสองคนเนี่ยอย่างน้อยอะเราพลาดอะไรบางอย่างเราหันไปคนข้างๆก็พร้อมช่วยเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
มีกำลังใจตลอดใช่
มีกำลังใจตลอดอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่าเออมันมีคนที่คอยระวังเราผิดพลาดระวังหลังให้เราอะไรเงี้ยก็จะอุ่นใจ
ถ้าเออถ้าถามว่าเราเรามั่นใจในตัวเขาหมายถึงว่าเราหันไปเราจะเชื่อว่าเขาจะให้ความมั่นใจแบบไหนกับเราค่ะ
ใช่จริง
ให้ความมั่นใจที่ เหมือนแบบว่าสมมติว่าหันไปปุ๊บพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งหันไป ก็ขำ <laughs> หมายถึงว่าเราก็แบบหัวเราะกันแบบในใจเราไม่ต้องแบบมาซีเรียสว่าเอ้ยทำไมร้องพลาดไม่มีใครเราต่างคนต่างไม่มีใครมาจี้กันว่าทำไมถึงทำพลาดทำไมถึงทำแบบนี้อย่างเงี้ย
ไม่เคยกดดัน
พลาดก็คือพลาดไปเราก็ไปกันต่ออะไรเงี้ยเราก็ลุยต่อสนุกก็คือสนุก
The show must go on ครับ
ความความความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ทุกที่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่เราเต็มที่แน่นอนอยู่แล้ว
เราแค่ ใช่เราแค่รู้รู้ว่าตัวเองกำลังสนุกแล้วก็กำลังทำหน้าที่ของเราอยู่นั่นก็พอ
อ่า โคตรคมอะ
เออ
โอ้โห
เอาที่เขาบอกแล้วเราอะรู้สึกมั่นใจกับที่มัน
โอ้ผมมั่นใจอยู่แล้วว่าผมทำงานกับพี่นนท์ครั้งแรกผมก็รู้สึกสบายใจแล้ว
ดีนะดีๆเนาะ <laughs> โอเคโอเค
อ๋อดีไหมล่ะ คือ first impression ผมกับพี่นนท์คือทำงานด้วยกันครั้งแรกคือแบบ สบายใจมากเพราะว่าเราพูดคุยกันตลอดอยู่แล้ว
ใช่
ตั้งแต่โปรเจกต์ซีรีส์เรื่องแรกจนมาเรื่องที่สองจนมาได้ทำเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ซึ่งพี่นนท์เป็นคนที่แบบ เซียนเรื่องการร้องเพลงอยู่แล้วผมเลยยิ่งสบายใจเลย
ครับ
ที่ได้แบบร่วมงานกับเขาเลย
อืม
ครับ
เห็นว่าคุณชอบเป็นนักแสดง
ใช่
กับนักแสดงเป็นนักเข้าตรงๆ ความแตกต่าง เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ทำในสิ่งที่ ได้
อืม
อีกอย่างหนึ่งอะคือ
มันมันต่างกับตรงที่สมมติว่าถ้าเรา ตอนแรกผมเป็นนักแสดงมันจะต่างตรงที่เรามีเวลาได้ ได้คิดได้เตรียมตัวอะไรแบบว่าแบบว่าสมมติว่ามันมีบทบทหนึ่งมาใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะแบบว่าไปจินตนาการล่วงหน้าว่าเราจะเล่นแบบนั้นแบบนี้แบบไหนได้บ้างเงี้ยแล้วพอมาถึงหน้าหน้างานหน้าเซตอะไรเงี้ย มันจะแบบเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วแต่เราก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์ให้ได้แบบว่าผู้กำกับเปลี่ยนบทนู่นนนั่นเราก็แบบมันได้ความยืดหยุ่นบางอย่างที่แบบว่ามันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้แบบว่า ได้ได้ตรงตรงจุดแล้วก็ทันทีอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเราอาจจะทำได้ไม่ได้มันก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยแต่ว่า มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับ เราเราเราทำแล้วตรงนั้นมันไม่มีใครที่แบบมานั่งมอง แบบว่าเป็นคนดูอะไรเงี้ยมันเป็นทีมงานเป็นพี่ๆทีมงานหมดเลยเรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะตัด พวกนั้นออกไปได้แล้วก็อยู่กับตัวเองได้ดีอย่างเงี้ยแต่พอเป็นเรื่องของการร้องเพลงเงี้ยเราไม่สามารถที่จะแบบ ปิดสวิตช์หรือว่าอยู่บนเวทีแล้วปิดสวิตช์แล้วแบบมันมองไม่เห็นทุกคนอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราต้องส่งอะไรบางอย่างส่งพลังบางอย่างในการร้องเพลงของเราให้ทุกคนรู้สึกว่า เราสนุกเราอะไรเงี้ยรับ energy บางอย่างที่เป็นพลังบวกเนี่ยมันก็มันก็แบบมันคนละ feel เลยเพราะว่าอันนั้นมันคือการ push ออกไปเยอะๆเนี่ยแต่อันนั้นคือการแสดงของผมคือมันคือเก็บเข้ามาในตัวเองแล้วค่อยค่อยๆปล่อยค่อยๆเล่นแต่นั้นมันคือเราต้องมี แต่เขาเรียกว่าร้องเพลงมันต้องมีอยู่ข้างในอยู่แล้วเราก็พุ่งออกมาเลยอะไรเงี้ย
อืม
ต่างกันตรงนี้ ผมอธิบายยากไหมผมรู้สึกว่ามันแบบเป็นเป็นภาพในหัวเกินไป
เข้าใจผมเข้าใจคุณ
ได้
ครับผม
งงๆละ
อืมต้องได้
<laughs> อย่างน้อยผมก็เข้าใจ แล้วสำหรับผมมัน
ครับ
จริงๆอ่ะมันคล้ายๆกันนะเพราะว่าก่อนหน้าคือผมการแสดงล้วนเลยพี่ผมเล่นละครเวทีมาก่อนเล่นซีรีส์เล่นละครอะไรอย่างเงี้ย การแสดงล้วนไม่เคยคิดจะร้องเพลงเลยซึ่ง
อืม
จริงๆสำหรับผมอ่ะการร้องเพลงกับการเป็นนักแสดงมันเหมือนกัน เพราะว่า ผมรู้สึกว่าการแสดง
อืม
เราต้องรู้จักตัวละครต้องรู้จักเนื้อเรื่อง
อืม
ต้องมีเหตุผลทุกครั้งต้องมี subtext เวลาเราพูดประโยคนี้ออกมาเราต้องรู้สึกอะไรยังไงมีความหมายยังไงต้องการให้คนดูรู้สึกอะไร
อืม
เปรียบเทียบกับการเป็นนักร้องก็เหมือนกันเนื้อเพลงไม่ใช่แค่ร้องออกมาเฉยๆแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเพลงนี้ต้องการสื่อสารถึงใคร ไอประโยคนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ subtext ลึกของมัน ซึ่งมันก็ต่างกันแค่ การเป็นนักแสดงมันคัดตัวเอง สามารถคัดได้แต่จริงๆการเป็นนักแสดงที่ดีไม่ควรคัดตัวเองอุ้ยนี้ไปแนวสอนแล้วอะ
อืม
ได้
<laughs> ได้ใช่ไหมพี่แต่ว่าการเป็นนักร้องก็คือการที่เราใช้เสียงเพลงทำนองต่างๆถ่ายทอดออกมาให้คนดูได้รู้สึกจริงมันก็คล้ายกันแหละ ใช่แต่ว่าแค่ณตอนนั้นอะ ผมคิดว่า นักร้องมัน มันขึ้นอยู่แค่เสียงอย่างเดียวความผมคิดผิดในณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเป็นคนไม่มั่นใจในเสียงตัวเองเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่คนเสียงต่ำแต่ว่า เวลาให้มาขึ้นเสียงสูงอะไรเงี้ยก็จะไม่มั่นใจละ
อืม
หลายอย่าง
จริงๆมันก็เป็นศิลปะทั้งสองอย่างเป็นศิลปะ
มันคือการแสดงศิลปะการแสดงเหมือนกันใช่ครับ
แต่ว่าเราจะเลือกใช้อะไรที่แบบว่าออกมาเพื่อให้มันแบบโดดเด่นแค่นั้นเองในการแสดงของเราเราก็พยายามหา character ที่มันถูกต้องในเนื้อเรื่องแต่ว่าในการร้องเพลงบางทีเราต้องแบบรู้จักตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยเราต้องแสดง
นะ
character ตัวเองมาให้ชัดเจนบางทีแบบ เราไม่รู้ว่าการที่เราแบบนั่งยืนอยู่คนเดียวแล้วแบบมันไม่ไม่ไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นเป็นตัวตนของเราที่ชัดเจนคนก็จะแบบว่าเอ๊ะ เธอตั้งใจมาร้องเพลงหรือเปล่าเงี้ยไม่ไม่ไม่ปฏิสัมพันธ์หรือไม่เล่นกับคนดูอะไรเงี้ยมันมันใช้การแบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไร มัน interact กับหลายๆคนหลายๆที่อะไรเงี้ยพร้อมกันอะไรเงี้ยมันจะต้องมีสมาธิมากๆกับกับการเปลี่ยนจุดโฟกัสแต่ว่าการแสดงเราสามารถที่จะโฟกัสจุดจุดเดียวแล้วก็เล่นได้เงี้ยผมผมมองเป็นอย่างนั้น
ประมาณนั้น
นี้ลองใจมีโอกาสเป็น
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอน แต่จริงๆเราก็เคย เคย performance ไปแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่
ใช่ที่อะไรนะ ที เด Music
ที ดี Music Playground ครับ
Playground ครั้งหนึ่งครับก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถดูย้อนหลังได้ไหมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
มันเป็น live stream
ใช่แต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะมีไปที่เวที ที เด Music Playground อีกรอบหนึ่ง
วันไหน
ยังไม่
ตอนนี้ยังไม่ชัวร์
ไม่แน่
อ่า
แต่ว่า
น่าน่าน่าช่วงเดือนเมษา
อนาคตคาดว่ามีแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
แล้วหลังจากนี้ เราจะเดินไปในทางเพลงกับ ละครที่
น่าจะไปด้วยกันทั้งคู่ครับ
ก็ทั้งคู่ ไปทั้งคู่
เพราะว่าถ้าสมมติช่วงนี้เรายังไม่ได้มีถ่ายอะไรแล้วก็อ่ะเรื่องเพลงนะครับแต่ถ้าหลังจากนี้
ก็เนี่ยจะเป็นเพลงอยู่แล้ว
ใช่แล้วถ้าถ้าหลังจากนี้มีถ่ายเราก็จะโฟกัสทีละอย่างนะฮะแต่ว่าถ้าว่างช่วงไหนทำอย่างอื่นถ้าไม่มีอะไรก็ทำอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่ามันก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตเราไปเรื่อย
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ๆเพลงอะไรเพลงเก่ามาก
เพลงใหม่ออก
พอเพลงใหม่เพลงใหม่ ขอโทษครับ
เออไม่ได้เห็นแบบอะไรนี้แฟนจะได้แบบเห็นเรามีงานแบบไหนบ้างอะไรบ้างนะคะ
ก็
รอติดตามในเอ
รอติดตาม
บี Group ครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็ ยังมีหลายอย่างที่ยังบอกไม่ได้ เป็นความลับอยู่
ใช่
ประมาณนี้
แต่มีแน่นอนครับ มีโปรเจกต์ใหม่ที่ ยังบอกไม่ได้อะ
ความลับครับความลับ
<laughs> แต่เขาว่ายังบอกไม่ได้แต่แต่อะ spoil ว่ามันก็ยังเป็นเกี่ยวกับวงการเพลงอยู่
ใช่แต่ว่าอนาคตก็อาจจะมีอีกหลากหลายก็อยากให้ทุกคนติดตามเราสองคนไว้เรื่อยๆ
ใช่ ใช่ บอกเลยว่า
ครับผม
มันจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่เราสองคน spoil แค่นี้แล้วกัน
เฮ้ยหมายถึงโปรเจกต์หน้าโปรเจกต์ลับโปรเจกต์ลับเออ
โปรเจกต์หน้าโปรเจกต์ลับโปรเจกต์ลับ
มีมากกว่าสอง
อะไรที่เออจริงเลย
เพลงเดียว
ไม่บอก <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอกไม่บอกรอติดตามครับ
รอติดตาม
มีแน่นอน
ครับ
แฟนๆไม่เหงาแน่นอน
ไม่เหงาแน่นอนครับ
รักผมไม่เหงาแน่นอนยืนยันตรงนี้
แน่นอน
ใช่
แน่นอนนะแน่นอน
โอเคอ่ะท้ายฝากแฟนๆนะคะติดตามอะไรยังไงต้องดูผลงานของแฟน
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเออเพลงของพวกเราสองคนชื่อเพลงว่าเป็นแฟนกันหน่อยดี
ครับ เป็นแฟนกันหน่อยดิ
สามารถฟังได้ทุก Music Streaming Platform นะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Music j o o x Spotify ก็สามารถไปฟังกันได้แล้วส่วน
อืม
Official เอ็ม วี ก็มีแล้วนะครับผม On Air เรียบร้อยก็สามารถไปฟังได้ที่
ใช่
YouTube พิมพ์ว่า เอ บี Group ก็จะเจอใช่ชื่อเพลงเป็นแฟนกันหน่อยดิ
เอ บี Group เก่งมากครับ
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
เก่งมากครับ
นะ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
มีคลิปผิด